สวัสดีครับ ผมปั้น ซึ่งตอนนี้ผมก็จะมาแจกแมปกันนะฮะ ซึ่งแมปวันนี้ก็คือแมปไอไม่รู้ผม ผมไม่รู้ แต่ก็ช่างมัน นี่คือแมป เมื่อเรากดไปปุ๊บ มันอ่านไม่มีอะไรไหม แต่จริงๆแล้วคุณ คุณ เดี๋ยว นี่คือแมปเอาวะเออช่างมัน ซึ่งนี่คือแมปที่แบบว่า สูงที่สุด นี่เห็นปะ สิ้นสุดคือมันมาอยู่ตรงนี้แหละ ซึ่งคุณจะเอาไปให้เพื่อนเล่นก็ได้ ก็ตามใจ ให้คุณงั้น นี่นั่นกล่องมาจากไหนวะ ขอไป จบเกม อ๋อ ถ้าไอ้นี่มันอ่านว่าจบเกม ต้องบอกเลยว่าเป็นแมปที่สร้างแบบสวยงามมาก ถูกย้ายมาจากโดย Java Edition แล้วมาย้ายที่ Bedrock Edition บอกเลยว่ามันแน่นอน ซึ่งขอให้สนุกกับแมปนี้นะ จริงๆแล้วผมไม่ได้สร้าง คนที่สร้างคือเดี๋ยวส่ง Link แล้วก็ไปโหลดเลย แต่แล้วเวอร์ชันที่สร้างคือ Java นู่น
Wow.
แล้วถูกย้ายมาที่ Bedrock เพราะว่าจะได้เล่นด้วยกันในห้าห้าห้าโอ้โหห้าร้อยห้าสิบห้ามั้ง เอ้ยทุย นี่คือแบบว่าโคตรใหญ่มหาศาล โอเคเท่านี้ล่ะ ขอให้สนุกกับการที่เล่นแมปให้จบไวๆนะครับ ผมอวยพรให้สำหรับนี้ลาไปก่อนละบาย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เย้ แมปเก่งจัง บายนะทุกคน มันไม่โหลดเห็นปะ โอเคช่างมัน บาย ยูฮู